ข้อสอบ MWIT 2568 ออกอะไรบ้าง จริงๆ ไม่ใช่เรื่องที่ตอบยาก เพราะเขาแจ้งไว้ในระเบียบการเรียบร้อยแล้ว โดยในหัวข้อกำหนดการสอบคัดเลือกรอบแรกที่จะมีขึ้นในวันที่ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 นี้ การสอบคัดเลือกจะสอบทั้งหมด 2 วิชา คือวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โดยวิชาคณิตศาสตร์จะเป็นวิชาที่สอบเป็นวิชาแรก เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที รวมเป็น 90 นาที หรือชั่วโมงครึ่ง โดยมีกรอบเนื้อหาที่ใช้ออกข้อสอบเพื่อต้องการวัดความฉลาดรู้เรื่องคณิตศาสตร์ Mathematical Literacy โดยประเมินครอบคลุมบริบทในโลกชีวิตจริง บริบทส่วนตัว สังคม การงาน อาชีพ เนื้อหาสาระทางคณิตศาสตร์ และกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ที่แสดงให้เห็นวิธีการคิด ให้ออกมาในรูปแบบคณิตศาสตร์ ใช้ความรู้คณิตศาสตร์ตีความ และแปลความเพื่อประเมินผลลัพธ์ตอบปัญหาในชีวิตจริง ส่วนวิชาวิทยาศาสตร์จะสอบเป็นวิชาที่ 2 ช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาที รวม 90 นาทีเช่นกัน โดยมีรายละเอียดเนื้อหาด้านความฉลาดรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ Scientific Literacy โดยประเมินครอบคลุมใน 3 ด้านคือ 1. ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ 2. ทักษะทางวิทยาศาสตร์ และ 3. เจตคติทางวิทยาศาสตร์ โดยมีหมายเหตุไว้ด้วยว่า เนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ที่ใช้ในการสอบ ครอบคลุมเนื้อหาที่กำหนดไว้ในหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษา ปีที่ 1 และปีที่ 2 รวม 4 ภาคเรียน ตามที่ปรากฏในมาตรฐานการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภูมิศาสตร์ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม พุทธศักราช 2560 ฉบับปรับปรุง ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 คณิตศาสตร์ หน้า 12 ถึง 29 และวิทยาศาสตร์หน้า 37 ถึง 87 อาจจะสงสัยว่ามีเนื้อหาภูมิศาสตร์อย่างไร คือเรื่องของหินและธรณีพิบัติภัย เขาบอกขนาดนี้แล้วอย่ามัวไปเสียเวลาเตรียมตัวในจุดที่เขาไม่ออกข้อสอบนะคะ ข้อสอบเก่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ ส่วนรายละเอียดจำนวนข้อสอบและเรื่องที่จะออกสอบในแต่ละวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ จะมีรายละเอียดอย่างไร ติดตามช่องครูเอมไว้จะมาสรุปให้ฟังในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเตรียมตัวสอบค่ะ